ก็สวัสดีครับครูผิง แซ่หลี่สายเศกนะครับเอาความรู้มาแบ่งปันตามเคยนะครับวันนี้มาขึ้นพระธาตุนะครับ แล้วก็เอาความรู้มาแบ่งปันฮะนะครับ พี่น้องชาว Facebook ได้ TikTok YouTube นะครับเห็นไหมครับ นะครับออกกำลังกายด้วยนะครับ คือว่า จุนพลังนะครับเราได้เราออกกำลังกายด้วยนะครับเราได้บุญกุศลด้วยนะครับ แล้วก็ครูผิงก็เอาความรู้มาแบ่งปันตามเคยนะครับบรรยากาศดีมากครับพี่น้องนะนะครับโอเคเอามาฝากนะทุกท่านที่ไม่ได้มาก็ สาธุอนุโมทนาร่วมกันนะครับเห็นไหมครับภาพสวยมากนะครับวิวสวยมากนะครับ สวยมากครับวันนี้นะครับครูผิงเอาความรู้มาแบ่งปันตามเคยนะครับก่อนอื่น ก่อนอื่นนะครับอย่านะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆนะครับจะได้เอาความรู้มาแบ่งปันนะครับ เออนี่ครูผิงก็เลยถือกล้องนะครับเออ <laughs> นะครับถือกล้องบรรยากาศสวยมากนะครับ บุญไม่มีขายครับอยากได้ทำเอาเองนะครับสุขภาพดีไม่มีขายก็อยากได้ก็ทำเอาเองนะครับมีลิงด้วยนะครับเดี๋ยวดูนะครับนี่โอ้ไปไหน โอเคมีลิงด้วยนะครับเข้ามา บรรยากาศดีมากครับเนาะ นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เอาความรู้มาแบ่งปันตามเคยนะครับ วิวสวยมากนะครับมีลิงด้วยนะครับดู นะครับ <laughs> มีลิงด้วยครับมีลิงด้วยบรรยากาศดีนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับบุญไม่มีขายนะครับ อยากได้เราก็ทำเอาเองสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้เราเองขึ้นขึ้นมาเราได้กังสุขภาพเราได้ทำบุญในนั่งสมาธิด้วยนะครับนะฮะก็ได้เอาความรู้มาแบ่งปันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ใช่ว่าอยากได้เราต้องลงมือทำนะครับเอ่อไม่ใช่อยากหุ่นดีแต่ไม่ลงมือทำอย่างเงี้ยไม่ออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะครับเช่นเราอยากจะมีเงินเราก็ต้องขยันทำธุรกิจนะครับ คำนะครับสามคำที่ห้ามพูดนะครับมีอะไรมั่งนะครับ สามคำนะครับเดี๋ยวเรามาชมวิวกันก่อนนะครับเออวิวสวยมากครับเนาะ วิวสวยมากครับวิวสวยนะครับ โอเคอยู่ หมอกยังลงอยู่นะครับโอเคนะครับ <laughs> เอาความรู้มาแบ่งปันตามเคยนะครับวิวสวยนะครับ จับกล้องนะครับเออคำที่ห้ามพูดสามคำนะครับสามคำห้ามพูดนะครับที่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จห้ามพูดแบบนี้นะครับนั่น ฉันเหนื่อยอย่างเงี้ยนะครับ ฉันเหนื่อยนะครับเออ เงินหายากอย่างเงี้ย เออ มา เงินหายากใช่ไหมครับพูดแต่แบบนี้นะครับฉันเหนื่อยนะถ้าเหนื่อยนะครับเออ เศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเออแล้วเขาเปลี่ยนคำซะว่าฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จฉันเป็นคนที่ขยันอ่าฉันเป็นเป็นคนที่อ่านะครับเราเปลี่ยนนะครับฉันทำอะไรก็มีความสุขฉันทำอะไรก็จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับจะเป็นนักขายออนไลน์มือทองคำผังเพชรประสบความสำเร็จเร็วยิ่งกว่าแสงไฟนะครับให้พูดแต่สิ่งนี้ดีนะครับเออเราเป็นเราเป็นที่รักจักรวาลฉันเป็นที่รักสรรพสิ่งไม่ว่าฉันจะทำอะไรไม่ได้จักรวาลสรรพสิ่งจะสนับสนุนฉันเต็มที่เห็นไหมครับไอ้พูดแบบนี้นะครับเพราะห้ามพูดเด็ดขาดนะครับฉันเหนื่อยนะครับอ่า หาเงินหายากนี่ครับเออนะครับเพราะฉะนั้นเออเราห้ามพูดนะครับเออ เออฉัน เหลียวเดี๋ยวเนี่ยสำคัญนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเนี่ยอย่าเดี๋ยวนะครับถ้าไม่ได้เดี๋ยวนะครับเขาจะขึ้นพระธาตุเขาจะออกกำลังกายก็เดี๋ยวเขาออกไปแล้วตัวเองก็ผอมอ้วนขึ้นเอื้อนขึ้นอย่างเงี้ยคนอื่นเขาหุ่นดีสุขภาพดีทุกวันเขาได้ออกกำลังวันหนึ่งนะครับร่างกายวันหนึ่งเท่ากับนั่งเท่ากับมี ได้อายุต่ออายุเจ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราออกกำลังกายเนี่ยมันได้แล้วก็การนั่งสมาธิก็เหมือนกันครับพี่น้องนั่งสมาธินะครับการถวายพระป่าร้อยครั้ง ไม่เท่ากับนั่งสมาธิแค่ลมหายใจช้างปรีหูนะครับเออเห็นไหมครับทำง่ายๆเองนะครับดูลมหายใจนะครับพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับโอกาสดีนะครับครูผิงจะเอาความรู้มาแบ่งปันในทุกๆวันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมผิง แซ่หลี่นะครับผิง แซ่หลี่นะครับสายเศกนะครับเราเจอกันสวัสดีครับ ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากครับนะครับ โอเคแล้วก็มีลิงด้วยนะครับดูลิงมาด้วยเนี่ยลิงเนี่ยเอ๊ะลิงอยู่ด้วยนะครับลิงก็มาชมรายการนะครับ โอเคขอบคุณนะครับจักรวาลนะครับโอเคนะครับทักทายนะครับทักทายทักทายโอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย ไม่เอานะ โอเค